เจ้าที่บ้านคุณ <laughs> เอางี้แล้วกันมาได้มาหัวข้อนี้ ปกติจะมาเดือนละครั้ง พลังงานเจ้าที่บ้านคุณเป็นไงตอนนี้นะคะ เช็คหน่อย หรือถ้าเข้าถึงแล้วมีเมสเสจอะไรไหมนะคะ พลังงานเจ้าที่บ้านคุณ คนที่ได้มาเจอคลิปนี้ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ขอดูพลังงานของคุณก่อน เว้ย ตอนนี้คุณมีความตั้งใจมากเลย มีความเพียร มีความตั้งใจมากๆเลย กำลังทำงาน ให้ความสนใจ หรือว่าคุณตั้งใจมากๆกับสิ่งที่แบบกำลังจะเกิดขึ้น เหมือนคุณได้วางแผนบางอย่างไว้นะคะ บางคนก็เกี่ยวข้องกับการเดินทาง บางคนก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับภารกิจทางจิตวิญญาณ เออ หลายคนมีแบบสัญญาณบางอย่างมาบอกนะคะ หยุด หยุดอีหยังล่ะ <laughs> เหมือนหลายคนกำลังจะเบรกบางอย่าง กำลังจะมีการเบรกบางอย่าง อ่า อ๋อ คุณกำลังจะหยุด เลิก หยุด หรือว่า stop อะไรที่มันแบบเสแสร้ง ถ้าเป็นคุณนะ เป็นอาจจะเป็นคุณก็ได้ หรือเป็นคนอื่นทำคุณก็ได้ คุณกำลังจะหยุด เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ใส่หน้ากากเข้าหากันน่ะ เออ หรือคุณรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เสแสร้งนะ หยุดอะไรเงี้ย เออ ฉันไม่อยากฟัง ประมาณนี้ เหมือนคุณพยายามแบบบอกอีกฝั่งหนึ่งว่า เฮ้ย หยุดเถอะ อะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ อืม หลายคนกำลังเข้าสู่การแบบดูแลจิตใจตัวเอง มีแผลในใจบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ เนาะ อืม อ่ะ ทำไมคุณถึงได้เจอคลิปนี้ ทำไมคุณถึงได้เจอคลิปนี้ Game over หลายคนก็มีบางอย่าง Game over โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่อง toxic เกิดขึ้น มาดูพลังงาน เจ้าที่บ้านคุณกำลังบอกอะไรคุณตอนนี้ เกี่ยวกับคุณไหม อ่า อันนี้คือตัวคุณเมื่อกี้นี้ ทีนี้มาดูว่าพลังงานเจ้าที่บ้านคุณเป็นยังไง ที่ที่คุณอยู่ ที่ที่คุณอาศัย <laughs> ไสยศาสตร์ คือวางสัน เจ้าเป็นอีหยังนี่ หลายคนรู้สึกว่าที่ที่คุณอยู่มันมีแบบ จริงหรอ มันมี สัมผัสถึงว่ามันมีแบบ black magic ทำไมอ่ะ ใช้วิจารณญาณนะ ถ้าใครทำอะไรไม่ดีใส่คุณใส่บ้านคุณหรืออะไรต่างๆนานากำลังจะได้รับการฟื้นฟูนะคะกำลังจะได้รับการฟื้นฟู ใครเหรอ ฉันไม่ชอบอันนี้เลยนะ ฉันว่าจะออกแล้วนะ <laughs> โอเค เหมือนแบบ คุณลองนึกถึงว่า เอ้ย บางคนอยู่ด้วยกันมีแต่ทะเลาะกัน นี่ เรื่องทะเลาะกัน เรื่องแย่งกันตีกันแบบ วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้น แล้วก็มีแต่เรื่องให้แบบปวดหัว เรื่องให้เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราแบบ เฮ้ย มันเหมือนเป็นพลังงานที่ ถูกสาป ถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ย เออ ใช้วิจารณญาณไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มันได้รับการจัดการแล้วนะ หมอปูรู้สึกว่ามันได้รับการจัดการ หลายคนคุณไปจับนกมาหรือเปล่า คุณได้ให้อิสระกับสิ่งมีชีวิต คุณก็จะเป็นอิสระจากเรื่องนี้ ดังนั้น คุณอาจจะปล่อยนกหรือช่วยเหลือสิ่งมีชีวิต อย่างเช่นสัตว์อะไรก็ได้นะคะ เออ การให้อิสรภาพของ บางอย่าง เหมือนเราจะต้องปล่อยอะ ปล่อยบางอย่าง อืม รดน้ำต้นไม้หน่อยนะ ใครที่มีต้นไม้ที่บ้านน่ะ บางคนรู้สึกว่าพลังงานนี้มันเหนื่อย มันหนัก มันหน่วง มันถูกแบบ แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้เลยอะ เป็นมนุษย์แบก แบกเยอะมาก แล้วนอน แล้วเหมือนคุณรู้สึกว่า energy ของคุณมันจม มันดิ่งไหมช่วงนี้ โดยเฉพาะพลังงานแบบ ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ มันดราว มันถูกแบบ มันดิ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่หวังว่าคุณจะไม่ใช่นะ เออ ถ้าฝันว่าจมน้ำนั่นคือแย่แล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ รู้สึกว่า energy เรา มันดาวบอกไม่ถูก โดยเฉพาะแบบช่วงแบบก่อนฟูลมูนอะ อืม ผูกมัดเหรอ ถ้าคุณ คิดไม่ออก ถ้าคุณรู้สึกว่า มันมีแบล็กเมจิก ที่ผูกไว้ยังไม่ได้คลายออก หรือยังไม่ได้แก้ไข นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆทำไงอะ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆทำไงคะ ว้าว สวดมนต์นะคะ สวดมนต์แล้วก็ ขอพรกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่คุณมีที่บ้านน่ะ นะคะ ท่านช่วยคุณ ท่านช่วยคุณ หลายคนก็เป็นพระศิวะ พระแม่กวนอิมนะในเนี้ยเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ เป็นพระแม่กวนอิมอยู่นี้ หลายคนมีพระแม่กวนอิมไหมอะ มีพระแม่โพธิสัตว์ พระแม่กวนอิมเหรอ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณนะคะ ที่บ้านคุณนะ เห็นไหม หิ้งพระ เออ คุณอาจจะตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็ตาม หรือสิ่งนี้มาแบบโดยตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะคะ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีมันมันหลุดออกไปนะคะ ก็คือการเพลย์การอธิษฐานนั่นเอง อืม หลายคนมีพระพิฆเนศ หลายคนก็เป็นแบบว่าศาสตร์จีนก็มี มีพระพิฆเนศ ท่าน ท่านแบบ เป็นพลังงานปกป้องคุณด้วย เป็นพลังงานปกป้องคุณ อืม แต่ว่า ความสำเร็จจะเกิดนะคะ ถ้าคุณกำลังแบบกำลังทำสิ่งใดอยู่ความสำเร็จจะเกิด แต่เจ้าที่บ้านคุณ คุณมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากอะ่ะ หมอโบไม่เชื่อว่ามันจะมีของไม่ดีไสยศาสตร์อยู่ในนั้นนะ อืม แต่มันเป็นอิสระ มันถูก มันถูกแก้แล้วอ่ะ คุณมันถูกแก้แล้ว แล้วใครเป็นคนทำคะ ผู้ใดเป็นคนเหตุ <laughs> ใครเป็นคนทำอ่ะ ถ้ามีอันนี้จริงๆ แล้วเขาทำทำไม ขอดูหน่อย ใครเป็นคนทำคะ คนที่เขาเข้าไม่ถึงคุณ คนนี้เก่ง คนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่คุณไปทะเลาะกับเขามา เขาเข้าไม่ถึงคุณ คุณตัดการเชื่อมต่อไปแล้ว เขาโกรธคุณ เขาโกรธคุณ เขา เกลียดไหมวะ <laughs> โกรธ เขาโกรธคุณน่ะ เออ เขาโกรธคุณ เขารู้สึกอิจฉาคุณด้วยเนี่ย กับความแบบ ความทุกอย่างที่คุณมี เออ ธาตุไฟนะ whatever เป็นคนที่คุณทะเลาะด้วย หมอโบไม่รู้ว่าไปทะเลาะอะไรที่ไหน พอดูว่า ทำไมเขาทำ ทำเพื่ออะไร แล้วทำยังไง บางที เขาก็เหมือนประมาณว่า เหมือน เหมือน เหมือนทำให้มันเป็น accident น่ะ อุ๊ย Social media post are direct toward you ถ้าคุณทะเลาะกับเขาหมอโบไม่รู้คุณบล็อกเขาหรือเปล่า แต่คนคนนี้ เขาชัดเจนมากเลยว่าเขาโพสต์บางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่ทางโซเชียลมีเดียเขาโพสต์บางสิ่งบางอย่างที่ ที่มันมี ที่มันมีความหมายโดยตรงกับคุณเลยอะ ที่แบบทำลายคุณเลยอะ อืม อ่ะ เขาบอกว่า see someone หาใครสักคนที่จะ prepare เดี๋ยวนะ to learn to do a hack breaking ritual คุณอาจจะเจอใครสักคนที่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ให้คุณได้ บางคนเจอแล้ว บางคนจะรู้ เขาอาจจะรู้วิธีแก้ไขได้นะคะ อืม อันนี้ใช้วิจารณญาณนะ อันนี้จะอ่านตามไพ่นะคะ เขาเกลียด hating on your body ก็คนคนมันไม่ชอบเนาะ ก็อาจจะไม่ชอบแบบว่าสิ่งที่คุณมีรูปลักษณ์ของคุณหรืออะไรก็ตามนะคะ เออ หรือว่าบางคนพยายามที่จะออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ย เขาอาจจะ อืม หมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่สร้างแถม พอใบสุดท้ายจบ เอาล่ะ คริสตัลแบ็ก อ่า ไม่ใช่คริสตัลโทษที Circle of Bad Luck Unfortune Event hap Event happening หมอว่ารู้สึกว่ากรรมมันเป็นการกระทำนะ ไม่ว่าเขาจะพยายามทำให้เรารู้สึกว่าดวงไม่ดีหรืออะไรก็ตาม แต่คุณดีไซน์ได้ คุณแบบสามารถ protect energy ของคุณได้ ผ่านพลังงานของแสง ผ่าน divine ของคุณหรืออะไรก็ตามนะคะ มันเป็นแบบสิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำกับเรา มันก็จะวนกลับไปหาเขาอยู่ดี เออ มันเป็น มันเป็น circle เรื่องของกรรมด้วย โอเค อย่าคิดมาก คิดน้อยๆ มาดูเจ้าที่บ้านคุณต้องการให้คุณทำอะไรไหมช่วงนี้ อุ้ยคลิปยาวแล้วเนี่ย อุ้ย เจ้าที่บ้านคุณต้องการให้คุณทำอะไรไหม ช่วงนี้ นอกจากรดน้ำต้นไม้ <laughs> ทำความสะอาดหิ้งพระนะคะ แล้วก็สวดมนตราที่คุณขอพรกับท่านแหละ เพื่อที่จะขจัดอสรพิษนะคะ ออกไป แล้วก็เฉลิมฉลองเหรอ เซเลบรต คุณอาจจะไม่ได้มีงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่บ้านนานแล้วหรือเปล่า แบบว่าเงียบมากนะคะ บางทีก็อาจจะมีแบบทำอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเฉลิมฉลองกับตัวเองหน่อยนะ อย่างเงี้ย แล้วก็แต่งเติมนะคะ บ้านจัดบ้านหรือจัดห้องทำงานห้องพักของคุณ อืม บางคน Angel พลังงาน Angel คุณน่าจะมี Angel นะ เออ คุณน่าจะมีรูป angel หรือว่ารูปปั้นหรืออะไรหรือเปล่า whatever คือคุณมีเขาเรียกว่าเทวดาประจำตัวของคุณที่ปกป้องคุณอยู่แล้วดีมากๆนะคะ นี่เขาอยากจะบอกคุณไม่ต้องทำอะไรมากมาย ใช้วิจารณญาณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ
เปิดพลังจักรวาลผ่านไพ่ ตื่นรู้ในแบบที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนนี่ไม่ใช่แค่คลาสดูดวง แต่มันคือ ประตู สู่การเข้าใจพลังภายในของคุณเอง เรียนรู้การอ่านไพ่แบบจิตวิญญาณ เชื่อมโยงพลังจักรวาลกับเส้นทางชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรืออ่านไพ่มานานแล้ว คลาสนี้จะ up level การรับรู้ของคุณจนคุณสัมผัสได้ คลาสเข้มข้นสอนสด เข้าใจง่าย เปิดพลังไพ่ทุกใบให้กลายเป็นเครื่องมือแห่งการเยียวยา รับจำนวนจำกัดเพื่อการโฟกัสแบบลึกจริงสมัครตอนนี้ พลังของคุณกำลังรอการปลุกให้ตื่น